ตามีขี้หูขี้ตาไหม
เฮ้ยโอ้โหคนทำไร่ทำนาจะให้มันหล่อเฟี้ยวเลยเนาะ <laughs> เอาอันนี้เราจะมาแนะนำอะไรครับ
วันนี้เราจะ ฝึกเป็นเกษตรกร ครั้งที่แล้วเราทำเกี่ยวรถเกี่ยวข้าวโพดใช่ไหม
รถมัน
ข้าวโพดด้วยไอ้ก่อนหน้านู้นเราเคยถ่ายรถเกี่ยวข้าวโพดแล้วนี่เราถ่ายทำให้ดูตั้งแต่
อ๋อ หยอด
ตอนเริ่มทำเลยเริ่มปลูกนะ สำหรับวันนี้ก็
ก็จะเห็นตั้งแต่ปรับที่เลยเนี่ยตั้งแต่ไถที่เลยนะครับ
ใช่
อันนี้ที่จำนวนกี่เอเคอร์นะ
ฮะ16 ไร่นี่ 16 ไร่
<laughs> 16 ไร่
เราตั้งแต่การเตรียมดินและการหยอด
อือฮึ
แล้วเมล็ดพันธุ์ที่ใช้เป็นพันธุ์ ซินเจนต้า NK 6253
อือฮึ
เป็นเม็ดเบอร์3เม็ดเล็กจะมีเบอร์3เบอร์3ครึ่ง
อ๋อ ตามไซส์
ใช่ ในการใช้ก็จะมีปุ๋ย
ต้องใช้อะไรบ้างดีกว่า นอกจากเมล็ดพันธุ์แล้ว
เมล็ดพันธุ์มีปุ๋ย
ปุ๋ย
ปุ๋ยรองพื้นที่ใส่ไปพร้อมกันนะเป็นเนี่ยสูตร15 15 15
16 ไร่เนี่ยใช้เมล็ดพันธุ์กี่กระสอบ
16 ไร่ใช่ไหมไร่หนึ่งมันจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ3 กิโล
วันนี้เตรียมมากี่กระสอบ
3.3 วันนี้เตรียมมา50 โลแต่ต้องดูว่า
50 กิโล
จะเหลือหรือจะพอ
กระสอบหนึ่งกี่กิโล
10 โล
10 กิโล
เนี่ย10 โล
อือฮึ
เป็นเมล็ดพันธุ์แพงอยู่
อืม
พันกว่าบาทพันปลายๆเกือบ2,000อ่ะ
อืม เป็นข้าวโพด
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
อ๋อ
ข้าวโพดแต่ไม่ใช่ข้าวโพดที่เราต้มที่เรากินถ้านั้นจะอีกแบบหนึ่ง
อืม
ซึ่งจะต้องดูแลมากกว่าแล้วก็ คือขั้นตอนมันเยอะ
อันนี้เตรียมไว้50กิโล
50 กิโล แล้วก็มีใช้ปุ๋ยอันนี้
50 กิโลก็10กระสอบเอ้ย5 กระสอบ
5 กระสอบ
ปุ๋ยอีก
ปุ๋ย7 กระสอบที่เตรียมมานะ
7 กระสอบ16ไร่นะฮะเตรียมไว้ประมาณนี้ซึ่งจะใช้หมดหรือเปล่าผมก็ยังบอกไม่ได้เนาะ
อาจจะไม่พอ
<laughs>
ถ้าไม่พอเราต้องวิ่งไปซื้อเพิ่ม
อืม
นะ
โดยเฉลี่ยแล้วก็ใช้ประมาณนี้แหละเท่าที่เคยทำมา
เฉลี่ยกลางๆประมาณนั้น แล้วก็
ส่วน
การหยอดมันมีเครื่อง
เดี๋ยวจะพาไปดู
รถไถเล็ก
อือฮึ
แถวนี้เรียกรถอีแต๊ก
อืมแต่เมื่อกี้ผมเห็นเขาแป๊บเห็นแวบๆแล้วล่ะ เป็นเครื่องหยอดสะดวกสบายดี
จะมีเครื่องหยอด แล้วก็มีวิธีการทำงานเดี๋ยวเราบอกเขาถ่ายให้ดู
จำนวนคนที่ใช้ก็น้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะนะ
เยอะ
เมื่อก่อนเห็นเขาจะเดินตามรถ
ใช่
หยอดแล้วก็เอาตีนกบหยอดแล้วตีนกบใช่ไหมเหยียบตามใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไม่งั้นแล้วสะดวก
เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูเผื่อใครจะอยากจะเป็นเกษตรกรมือใหม่
อืม
เรามาหัดทำไปด้วยกัน
<laughs>
เราจะดูตั้งแต่แรกจนถึงเกี่ยวอีกรอบเลยเดี๋ยวจะสรุปให้ทำเป็นไปหลายๆ EP ว่า
อืม
ประกอบการตัดสินใจของการออกมาเป็นเกษตรกร
วันนี้ก็มีทีมงาน2ท่านที่อยู่ในไร่นะ
ใช่
นี่มีรถไถ 1 คันแล้วก็
ใส่เตรียมดินคนหนึ่ง
รถหยอด
คน
1คน
แล้วผมเป็นผู้ช่วยคอยเติมเมล็ดพันธุ์กับปุ๋ยใส่เครื่องหยอด
เดี๋ยวจะพาไปดูกัน โอเคครับ
โอเค
อธิบายขั้นตอนการทำงานมันหน่อย ไอ้รถเนี่ยเขาเรียกว่ารถเลยนะ
รถหยอด
รถหยอด
เครื่องหยอด
นี่เนี่ยนะมันจะมีนี่
เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วง
ตรงกลางนี่ใส่ ตรงกลางนี่ใส่อะไรเนี่ย
นี่ปุ๋ย
ปุ๋ยด้านข้างเป็นเมล็ดพันธุ์
ไอ้ปุ๋ยที่เรานั่น ใช่ ข้างในมันจะเป็น จานหมุนเพื่อจะเอาเมล็ดลงไปไง ลงไปตามท่อ
ลงไปแล้วนี่เนี่ยใส่ยางเนี่ยนะ
ใช่แล้วปุ๋ยด้วยไงลงมาเห็นไหมพร้อมกัน
สองข้างเลย
แล้วก็ ได้ ก็ได้สองร่องไง
พอลงไปปุ๊บ
ก็จะมีเนี่ย
นี่พอลงไปอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะมีเหมือนอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรมันจะกุยดินขึ้นมากบ
ทำร่องกบ แล้วก็นี่ทับอีกทีหนึ่ง
แล้วล้อนี่จะตามไปทับอีกทีเพื่อมันกบ
ใช่
มัน
ที่มันเป็นรอย
ขายทำอีนี่เทคโนโลยีใหม่ปะ
<laughs>
เฮ้ยท่อปุ๋ยรุดเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
ส่วนในด้านหลังนี้ก็เป็นเซกเว
เซกเว
ใช่
ใช้สำหรับคนขับยืน
โอ้ นะลองสาธิตการขึ้นไปยืนหน่อยได้ไหม
ลองไหมลองไหม
ได้โอ้โห
เป็นแบบ
อย่าท้าผมนะ เนี่ยก็จะประมาณเนี้ย นะ
เซกเวไทยประดิษฐ์
โอ้อันนี้นี่เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ก็ไว้บังคับไง ค้ำไว้
อ๋อ
ทำกันมัน
โอ้นึกถึงหนังพวก ซีรีส์หนีซอมบี้อะไรเงี้ยเนาะ
ไอ้สูงต่ำตัวมันปรับเป็น
ไอ้นี่ไง
นะ
นั้นแน่
Walking Dead
แมดแม็กไง
โอ้แมดแม็ก
กันมันจม
นี่สตาร์ทยังไงเขากินข้าวกันนี่เราเล่นได้ไหม
แล้วเอาจริงอ่ะ
อ๋อลืมบอกนี่มันมีที่เปิดปิดอะไรนะ
สวิตช์เปิดปิดให้มันไหลออกไง
เพื่อที่มันจะหยอด เมล็ดพันธุ์กับปิดไว้ถ้าดันไว้อย่างนี้จะปิดไว้ นะ อย่างนี้ปุ๊บมันจะไหลออกมา แต่ฝั่งเนี้ยท่อหายไปไหนเนี่ย
นู่นไงข้างหลังนู่นไง
โอ้ยแกขับรถป่ะ
อยู่นั่นแหละ
เราได้หมอ
ปิดก่อน
อันนี้ทำอะไรครับ
เดี๋ยวจะมาคุยดูหลังจากที่รถมันวิ่งผ่านไปแล้วเมล็ดพันธุ์นะ ฝังลงไปในดินแบบห่างกันขนาดไหนลึกขนาดไหน นี่เจอแล้ว
อืม
นี่ นะ
อ๋อ
ฝังลงไปนี่ประมาณสัก2 เซนน่ะ 2-3 เซนนะ
อืม แล้วความห่างอะฮะความห่าง
เดี๋ยวดูก่อนอันนี้เม็ดพันธุ์แรกเจอตรงนี้นะ
อ่า
เม็ดอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหมันคุยเจอยากอะเม็ดเล็กอะนี่
อืม
ตรงนี้กับตรงนี้
อืม
เนี่ย
ก็สักประมาณ
แล้วไงนะคืบครึ่งอะ
เกือบ 10 เซนได้ไหม
เลยคืบไปนิดนึงอะ
เนาะ
ประมาณนี้แหละ
อืมอ่ะกบไปเขาเดินเขาจะด่านะ
เขากินข้าวกัน
<laughs> เอาจริงเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเคยเห็นแล้วเขาใช้อันนี้ติดเครื่องอะ ออกไงวะเนี่ย
ดึงข้างล่าง เออดึงออกมา ดึงดิดึงข้างล่างออกมาก่อน เออเอาออกมา เอาเสียบไปตรงนี้ แล้วก็มาง้างอันนี้ไว้
ไหน
เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย
เหมือนโชคเหรอเนี่ย
เหมือน ง้างขึ้นให้สุด
หมุนตามหรือทวนเข็มนาฬิกา
ง้างขึ้นให้สุด ง้างค้าไว้แล้วหมุนให้ได้รอบค่อยปล่อยตัวนี้ ปากแตกนะ
โอ้โหมันสู้มือ <laughs> อันนี้ถ้าดึงไว้นี่ถ้าไม่ปล่อยติดไหม
ต้องปล่อยถึงจะติด
เหรอ ช่วงที่มันขืนนี่ต้องหมุนมันให้ได้ใช่ไหม
ใช่ ไปโรงพยาบาลนะมา
เดี๋ยว เขายังทำกันได้อะ
มาเราติดให้อ่ะ
ปากน่าจะแตกก่อนวะดู
เออมา เปื้อนมือไปเลยไหม มันต้องดันไว้ด้วย
เราไปแอบดึงโชคด้วย เราไปบอกไม่หมดอ่ะ โอ้โห
นี่เร่งคันเร่ง
โอ้โห เรามีแอบดึงด้วย
เร่ง เร่งคันเร่งไว้
อันไหนคือคันเร่งนี่ใช่ไหม
เออ เร่งเร่งไว้เออเร่งอีก
ไอ้ อะไรอันนี้ทำอะไรนะ
เดี๋ยว ไม่ต้องอันนั้นนะ เอาแน่ใช่ไหม
ปิดยัง
ปิดแล้วปิดแล้ว
ยังไงต่อนะ อันนี้ทำอะไร
พอเรายกอันนี้ขึ้นมันก็จะไปแล้วนะ บีบออกไปทางนี้นะเดี๋ยว ไอ้ตัวเนี้ย เลี้ยวขวาถ้าบีบมันจะเลี้ยว
เลี้ยวเองเลยไหม
บีบแล้วมันจะเลี้ยวเลย
อ๋อ ถ้าบีบปุ๊บล้อข้างนี้จะหยุดหมุนแล้วข้างนู้นหมุน
ใช่บีบเสร็จก็ปล่อยเออ
อ๋อมันก็จะเลี้ยว เบบี้
ไปโรงพยาบาลไหมเรียกรถโรงพยาบาลมารอไหม
ดึงสุดไหมเนี่ย
สุด
ไว้
เลี้ยวไปอย่างนี้เลย เออได้เนี่ย
เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ก่อน
เล็งดิเล็งดิ เล็งด้วย
ฮะ
เล็งด้วย มาเลี้ยวกลับมา
มันจะลงทั้งแก่งนะ
เลี้ยวกลับมา เอาเลี้ยวดิ เออเลี้ยวไปเลยเลี้ยวเรื่อยๆเลี้ยวยาวๆเลย เออ เอาปล่อย จุดจอดจอด อ่ะถือกูว่าติดลม
อ๋อ
หยาบ
โหดินมันซุยเกินนะตรงเนี้ย เอารถไถไหม
น่าจะ
<laughs> โอ้ยเบบี้
ไปได้ไหมแล้วเลี้ยวกลับไปให้เข้าที่เดิมอะ
จะไปยากอะไร ผมชอบอันนี้ว่ะ
เซกเวไง
วัยรุ่นเซกเว
ปล่อยเออ ยกข้างหน่อยยกหน่อย ยก มันต้องยกช่วยเอออ่ะ
ยกเงี้ยนะ
ว่าไม่รอด
<laughs> ทำไมเราลายอ่ะ
ไหน เราขึ้นเซกเวไม่ได้ไง
อืม ทำไมมันถึงติดลมอ่ะ
มันหนักกว่านี้ไงต้องคอยยกช่วย เพราะดินตรงนั้นมันนั่น
น่าจะมีแข่งกันเนาะ
มีเขาแข่งในนาไง
เดี๋ยว อืม
ลองไปดูคลิปอื่นอย่างแรง
อืม อันนี้ถ่ายมืออาชีพ
มืออาชีพ
มาเปรียบเทียบ ต้องบอกว่าอุปกรณ์การเกษตรนะมันพยศ มันไม่ค่อยเชื่องครับจริงๆมันพยศขาวที่แล้วก็ขับไปแล้วเนี่ยไอ้คันเนี้ย
ฮะ คันนี้นะ อ๋อตอนที่ขุดมัน
มันพยศจริง โอ้ยนี่หนักเลยนะ
<laughs> อันนี้ขับยากต้องใช้ฝีมือ
เดี๋ยวเหลือคันนู้นน่ะยังไม่ได้ขับเฮ้ยหรือขับไปแล้วเนี่ย
อย่าง
เดี๋ยว
ไม่มีอะไรอันนั้นไว้ลากอุปกรณ์
นะ คันนี้นี่ไม่เหมาะกับมือใหม่อย่างยิ่ง
มากมาก
<laughs> ไม่ได้เลย
<laughs> สำหรับ
โอเค
ค่าใช้จ่ายในการหยอดที่เอารถเข้ามาหยอดเนี่ยนะ เขาก็คิดไร่ละ150 บาทที่นี่นะ แต่ที่อื่นต่างพื้นที่ก็อาจจะราคาแตกต่างกัน
รถของเขาเลยใช่ไหม
รถเขาน้ำมันเขาแต่เมล็ดพันธุ์ของเรา
แล้วไอ้เนี่ยร่องไอ้ที่เราไปขุดหาเมล็ดจริงๆมันไม่ได้ห่างขนาดนั้นนะผมไปดูมาเมื่อกี้
ที่เดินตามรถไปใช่ไหม
มัน หล่นเร็วมากเลยแบบถี่ยิบเลยแต่เราขุดไม่เจออย่างเงี้ยมันอาจจะอยู่ลึกไง
<laughs>
แต่เราไปขุดอีกก็
แต่ของเขาไม่ขึ้นนี่ก็เตรียมให้เขาด่าเลย
<laughs> จะไปคุยดูอีกรอบก็ไม่เอาแล้ว
<laughs> โอเค
ก็ไม่มีอะไรละคลิปเนี้ย
เอามา
ขอลาแต่ไปแต่เพียงเท่านี้
ก็ถ้าเสร็จก็เท่านี้เดี๋ยวรออีกประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเราจะพามาดูตอนที่มัน ขึ้นมาแล้ว ใช้เวลาไม่นานใช่ใช่3
ต้นอ่อน
ถึง 5 วันไม่เกิน7 วันเดี๋ยวขึ้นมา
มันขึ้นเร็วเหมือนกันนะ
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วเพราะว่าดินมันเปียกๆนี่ไง แต่ที่มันจะแย่คือถ้าเกิดไม่มีฝน ถ้ามันแล้งอะนะ เพราะบางคนก็จะต้อง ไถแล้วก็หยอดใหม่ ก็จะเพิ่มต้นทุนในการทำไปอีก
โอเค
ซึ่งโอเค เป็นไงบ้างครับลองแล้วเมื่อกี้
มัน ถ้าไม่เลี้ยวนะไปได้เรื่อยๆอ่ะ <laughs> พอเลี้ยวแล้วมันติดลมอ่ะ
ไม่น่า นะไปเรื่อยๆก็ติดเหมือนกัน เพราะมันต้องคอยยกช่วยไง
มันบังคับยากเหมือนกันนะ เวลามันจะเลี้ยวอ่ะ มันแบบ ดึงไว้ไม่อยู่นะมันไปเลยอ่ะ
อืม
โอ้ยบังคับยากอยู่ฮะอย่าหาทำให้เขาทำ เสียเวลาเขาด้วย
ใช่
เสียเวลาเราด้วย
ทำร่องก็พังด้วย
<laughs> ทำเราก็พังด้วย ไปมานี่ถ้าติดลมอีกงานนี่
<laughs>
ต้องเอารถไถมาลากอีก โอเค
นี่ก็เป็น คร่าวๆของการทำงาน
แต่นี่เนี่ย ซอมบี้อะหนีซอมบี้ได้เนี่ย
อืม